สวัสดีค่ะ อาหารกลางวันของกินนะคะ วันนี้เป็นบังเอิญเราออกมานอกบ้านนะคะ เราก็เลยแบบว่ามานั่งกินที่ร้านนี้นะคะเลียบหาดกัปตันยุทธนะคะ ก็ชื่อร้านดีมากเลยนะคะทะเลนะคะเห็นไหมมีเรือด้วยนะคะนี่เลยเลยบาดบ้านมากเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ เรารับประทานก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเย็นนะคะจะอิ่มนะคะจะเย็น
อันนี้คือของเราแต่เรากินแบบ
อันนั้นแอปเปิลโซดานะคะ
แต่ไม่มีที่ความเป็น อันนี้คือน้ำครีมแอปเปิ้ล อันนี้คือ
แบบว่าเมื่อกี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
แต่นี้
เราก็เลยต้องมากินของหวานนะคะ
หนูส้มติ
เป็น
ไอติมจะเข้าเสื้อหนูแล้ว
แล้วประเด็นคือมันมี ใช่
อืม
หยุดเล่นนะคะไม่ควรเล่น
ดูมีไลฟ์สดนะคะ พุดดิ้งสตรอเบอรี่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ข้าวผัดไปแล้วนะคะกุ้งไปแล้วนะคะ ข้าวฟูอยู่นี่ ฉันจะจับกล้องเอานะคะ ฉันแบบหัวฟูมากเลยนะคะ
หน้าตาแบบคนอยากทาน
ฮะ ฉันหัวฟูมากเลยค่ะ ฉันจะกินอาหารโชว์นะคะ